สวัสดีครับลูกเพจครับ ขึ้นมาไลฟ์ให้ดูนะครับว่า ในพื้นที่ของจังหวัดน่านนะครับเราออกจากตัวเมืองจังหวัดน่าน มุ่งหน้ากลับเข้าไปที่อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน นะครับระหว่างทางจากในตัวเมือง มุ่งหน้าสู่อำเภอเวียงสาเนี่ยนะฮะตอนนี้ ฝนก็ ลงมาอีกแล้วนะครับระดับ ถามว่าหนักไหม ปานกลางครับมีบางช่วงที่หนัก ก่อนออกจากตัวเมืองมานิดหนึ่งนะฮะหนักแล้วก็ ฝนตก ตลอดเลยช่วงนี้นะครับ ทีมงานอีจันนะครับแล้วก็มูลนิธิเพชรเกษมเนี่ยเรายัง อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดน่าน ตั้งแต่เมื่อช่วงสายๆที่ผ่านมาเราเดินทางถึงพื้นที่ อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านเนี่ยนะครับก็เข้าไปรายงานตัวกับทางท่านนายอำเภอแล้วก็เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ ทำภารกิจสนับสนุนกู้ภัยในพื้นที่ ขนย้ายนะครับเคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเตียงคนชรา นะฮะที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ในหมู่บ้านดอนแท่นหมู่ที่14แล้วก็หมู่ที่2นะครับเราตีกลับเข้าเมืองมาเพื่อที่จะมาซื้ออุปกรณ์ เพิ่มเติมนะฮะซื้อวัตถุดิบเพิ่มเติม ในการ ทำโรงครัว เคลื่อนที่พรุ่งนี้นะครับจริงๆแล้วลุงอุ๊ดนำมาส่วนใหญ่แล้วล่ะนะครับเรามาซื้อเพิ่มเติมแต่ทีเนี้ย ขากลับจากไปซื้อ วัตถุดิบ ในการทำอาหาร เพื่อที่จะทำกับข้าวนะฮะแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ย ปรากฏว่าขากลับเข้ามาที่เวียงสาเนี่ยฝนตกหนักมากนะครับก็เลยนั่งนึกอยู่ในใจว่าเอ๊ะตอนนี้น้ำมันยัง สูงอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยนะครับที่ท่วมที่หมู่บ้านดอนแท่นเนี่ยสูงประมาณ2 เมตร ขออภัยครับ ช่วงนี้สุขภาพแย่ๆ อ่ะ คือ เป็นห่วงนะครับเพราะว่าก็เลยไลฟ์ให้ดูว่า ฝนมันเข้ามาเติมนะครับเมื่อช่วงเย็นช่วงบ่ายๆแก่ๆช่วงเย็นเนี่ยเราจะเห็นว่าท้องฟ้าในเขตจังหวัดน่าน หรือว่าที่อำเภอเวียงสาเนี่ย มันมีสัญญาณที่ดีขึ้นนะท้องฟ้าเปิดนะครับไม่มีเมฆ แต่สักพักหนึ่งก็พอมืดค่ำมานะครับท้องฟ้ามืดครึ้มแล้วไม่นานฝนก็ตกลงมาแบบนี้ ผมมองว่าเป็นห่วงชาวบ้าน ที่ หมู่บ้านดอนแท่นหมู่ที่14กับหมู่ที่2นะครับพี่น้องตอนนี้อยู่ บนชั้นสองบางคนนอนอยู่บนหลังคา ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับรู้สึกเป็นห่วงมากๆเลยนะครับแล้วก็คืนนี้ฝนตกหนักอีกด้วย จะเป็นยังไงบ้างไม่รู้นะครับแต่รู้สึกเป็นห่วงนะฮะ ก็ฝนตกหนักแบบนี้อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับอย่าเพิ่งไว้ใจน้ำ ระลอกใหม่หรือว่าน้ำก้อนใหม่ที่ อาจจะ ลงมาจากบนเขาเพิ่มเติม ของเก่า อีกเนี่ยนะครับอันเนี้ยน่าจับตา ที่สำคัญน้ำที่ท่วมอยู่เดิมก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่เมื่อวานต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้เนี่ย ปริมาณน้ำค่อนข้างมากแล้วก็น้ำในแม่น้ำน่าน หนุนขึ้นสูงทำให้น้ำที่ท่วมอยู่ในหมู่บ้านที่เราปฏิบัติภารกิจตั้งแต่ทั้งวันที่ผ่านมาเนี่ยน้ำมันไม่สามารถที่จะไปทางไหนได้นึกสภาพออกใช่ไหมครับ น้ำท่วมน้ำเต็มทุ่งไปหมดเลยล้อมรอบหมู่บ้าน ดอนแท่นเอาไว้เนี่ยน้ำไปไหนไม่ได้แล้วตอนนี้มีฝนตกเข้ามาเพิ่มเติมอันนี้น่าเป็นห่วงมากๆนะครับก็ ไลฟ์ขึ้นมาเพื่อเป็นข้อมูลให้กับทาง กู้ภัยที่จะเดินทางเข้ามาสนับสนุนในพื้นที่ด้วยนะครับสถานการณ์แม้ว่าช่วงกลางวันที่ผ่านมามีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับแต่ว่าตก ค่ำมาเนี่ยมีฝนลงมาเติมอันนี้น่าเป็นห่วง นะฮะ แน่นอนว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเขาประกาศแจ้งเตือนว่ายังมีฝนตกหนัก นะครับในพื้นที่ภาคเหนือ พื้นที่ภาคตะวันออก พื้นที่ภาคเหนือนะฮะอย่างเช่นเนี่ยฮะอย่างน่านแพร่ ถูกแล้ว ก็เดี๋ยวเรา จะเดินทางไปที่อำเภอที่ว่าการอำเภอเวียงสานะครับเพื่อที่จะเอาวัตถุดิบบางส่วนเนี่ย ไปไว้ที่นั่นเพราะว่าเดี๋ยวเราจะประกอบอาหารทำโรงครัวที่นั่นนะครับลุงอู๊ดก็น่าจะ เดินทางใกล้ถึงแล้วนะครับ ทีม ของลุงอู๊ดเนี่ยนะครับที่เอาเรือมาเพิ่มเติมเอาอุปกรณ์มาเพิ่มเติมโรงครัวทำอาหารนะฮะซึ่งตอนนี้น่าจะใกล้ถึงแล้วแต่ว่าพวกเรา เป็นทีมล่วงหน้านะครับก็รอทีม สนับสนุนเข้ามา เราถึงพื้นที่อำเภอเวียงสาแล้วครับที่นี่คือ ที่ว่าการอำเภอเวียงสาฝนตกลงมาอีกละลอกหนึ่ง นะครับนั่นหมายความว่า คืนนี้ชาวบ้านจะอยู่ยังไงเนาะจะนอนยังไงเนาะจะกินยังไงเนาะ นะฮะ ชั้นล่างที่เคยเป็นครัว ประกอบอาหารทำกับข้าว ครัวอยู่ชั้นหนึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ทำอาหารทำกับข้าวไม่ได้แล้ว นะฮะอยู่บนชั้นสอง แล้วไม่มีไฟฟ้าใช้ด้วยนะครับคืนนี้ฝนตกลงมาเพิ่มเติม อีก นะฮะเนี่ยเราเดินทางมาถึงที่ว่าการอำเภอแล้ววนเลยครับวนไปทางนู้นไหม หรือเปิดให้เขาเอารถเสบียงเข้าไปทางนู้น
เดี๋ยวเอารถเสบียงเข้าก่อนครับ
เดี๋ยวให้รถเสบียงเข้าไปนะฮะ อันนี้เป็นทีมล่วงหน้านะครับพวกเราเป็นทีมล่วงหน้าเดี๋ยวลุงอุ๊ดตามมา คอมเมนต์เป็นยังไงกันบ้างนะฮะฝนตกหนักครับพี่น้องเอ้ยนะฮะอยู่ในพื้นที่อำเภอเวียงสาตอนแรกก็อุ่นๆใจขึ้นมาว่าฝนจะไม่ลงมาเติม แต่ต้องรอดูก่อนนะครับคือถ้าฝนตกแล้วหยุดนะฮะตกไม่นานเนี่ยอันนี้ไม่น่าเป็นห่วงแต่ถ้าเกิดตกแช่เนี่ยตกแบบเนี้ย ตกแช่ตลอดทั้งคืนเนี่ยผมเกรงว่าจะมีผลกระทบ นะครับในช่วงกลางดึก หรือในช่วงเช้านะครับเพราะว่าน้ำจากบนเขา ก็จะลงมาสมทบเพิ่มเติม ในส่วนของน้ำ ที่ยังท่วมอยู่ในทุ่งนาอยู่ในหมู่บ้านดอนแท่น ตำบล อีกหลายๆตำบลที่มีผลกระทบอยู่ในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรถ สักพักหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะลงไปให้ดูบรรยากาศ เดี๋ยวเราจะทำการตั้งโรงครัว ที่บริเวณจุดนี้นะครับแล้วก็สถานที่ตรงเนี้ยนะครับจะเป็นจุดศูนย์กลางในการรับ สิ่งของบริจาคเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยน้ำท่วม ใน พื้นที่ของจังหวัดน่านอำเภอเวียงสานะครับ ยังมีพื้นที่พี่ๆสแตนบายอยู่ตลอดนะฮะ โอ้โหเสียงฝนแรงมาก สักครู่หนึ่งนะฮะ โอ้ สวัสดีครับเพื่อนๆอีกรอบหนึ่งดูกันอยู่ที่ไหนรับชมกันอยู่ที่ไหนมีฝนตกบ้างไหมในพื้นที่ของท่านนะครับ อะไรนะฮะ
เรือมาจากไหน
มาจากเพชรเกษมครับ
ตอนนี้กำลังขึ้นมาใช่ไหมครับ
เรามาถึงตั้งแต่กลางวันแล้วครับทำงานไปรอบหนึ่งแล้วฮะอันนี้เรามาจอดพักแล้วก็เอาอาหารมาเพิ่มแล้วก็เดี๋ยวมาอีก4 ลำ
ตอนนี้ลงที่ได้อยู่ไหมฮะ
เรือใช่ไหมฮะ
เรือ
เดี๋ยวมาลงที่นี่ครับกำลังเดินทางมาอีก4 ลำ
ตอนนี้เขาขอความช่วยเหลือ
ขอความช่วยเหลือเรื่องอะไรฮะ
น่าจะคนเดินทางผิด
โอเคเดี๋ยวคุยกับทีมหัวหน้าแป๊บหนึ่ง พี่ต้องการเรือใช่ไหมครับเอาไปช่วยชาวบ้านใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ เรือเดี๋ยวครับ
ขอทราบภารกิจหน่อยครับว่าเกี่ยวกับอะไร ปอฮะ เดี๋ยวนะฮะคือตอนนี้ ฝ่ายปกครองเห็นเรือเข้ามา มีชาวบ้านขอความช่วยเหลือแล้วฝนตกด้วยเดี๋ยวหัวหน้าทีมจะเอายังไง เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะฮะขอฟังคือตรงนี้ครับเราจะใช้สถานที่ของอำเภอในการตั้งโรงครัว นะฮะ หนาวมือสั่นแต่แป๊บหนึ่งนะครับ พอดีมาถึงงานเข้าเลย อยู่พัทลุงค่ะ
ตอนนี้โมบายของผู้ประสบภัยเนี่ยอยู่ตรงนั้นด้วยหรือไม่ก่อน
เดี๋ยวนะครับเจ้าที่ฝ่ายปกครองได้รับ ขอความช่วยเหลือมา
ต้องทิ้งโมบายถูกต้องแต่ขอความช่วยเหลือเรือจำนวนหนึ่งลำไปรับผู้ประสบภัย
มีประชาชน
ก็0024นี้ประสาน มูลนิธิ
เพชรเกษมครับ
เพชรเกษม ตอนนี้เรืออยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
เรือของเราอยู่ที่หนึ่งลำครับ
ต้องการหนึ่งลำเพราะว่าผู้ประสบภัยหลงทางไปอยู่ที่สภามาตรฐานหนึ่งคน
ต้องการ ผู้ประสบภัย
ครับ
เขาขับรถไป
เขาขับรถไปตอนนี้เขาต้องทิ้งรถไปตรงนั้น
แล้วเขาเกิด
เขาจะออกมา
รถเขาเกิดอะไรขึ้นฮะ
เขาขับรถหลงทางไปครับ
ขับรถหลงทาง
เขามาจากน่าจะต่างจังหวัดนะครับ
ต่างจังหวัดแล้วก็ คือ น้ำล้อมเขาอยู่หรือว่ายังไงครับ
ใช่ครับตอนนี้น้ำ
น้ำล้อมเขาอยู่
จะถอยก็ถอยไม่ได้แล้วตอนนี้ครับ
ถอยไม่ได้ต้องการเรือไปช่วยมีใครนำทางไปไหมฮะ
ใช่ครับ เดี๋ยวจะให้เจ้าที่นำทางไปครับ
โอเคเดี๋ยวผมไปแจ้งหัวหน้าทีมก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้ สวัสดีครับพี่ โอ้แล้วฝนตกด้วยภารกิจ แป๊บหนึ่งพี่บัง เขาจะเอาเรือลำหนึ่ง ไปช่วยผู้ประสบภัยคนขับรถ หลงทางเข้าไปแล้วโดนน้ำล้อมอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวนะ
จุดไหนอ่ะ
ข้อมูลอยู่ที่ฝ่ายปกครอง
ต้องหาคนที่พี่ไปแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวพี่ไปคุยกับปกครองแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปเรียกทีมก่อน เอาไงดี
เรามีเรือเราไปไม่ได้เนี่ย
เรือน่าจะยังได้อยู่ตอนเนี้ย แต่คือเรือเรา
ดูแลตัวเองด้วยเพื่อนหนาว
เดี๋ยวนะ เอาไงดี อุ้ยอ่ะ
เราจะไปสตาร์ทเรือไงได้วะเนี่ยตอนเนี้ย
ยอม เนี่ยเรือเรานี่แหละ โอ้ย แป๊บนึงนะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าผมจะเอาข่าวไปบอกเพื่อนๆแล้วเขาจะว่ายังไง มากมาก ไลฟ์อยู่ ฝ่ายปกครอง เขาบอกว่าเขาอยากได้เรือไปช่วย คนมาจากต่างจังหวัดขับรถไปแล้วตอนนี้โดนน้ำล้อมอยู่
ครับ
น้ำมันล้อมเขาอยู่
ครับ
เขาอยากแค่เอาเรือไปช่วยคนออกจากตัวรถ
ครับ
มารับข้อมูลกับฝ่ายปกครองข้างในหน่อย ไปหาฝ่ายปกครองบอกว่า โอ้งานเข้าครับ ลูกเพจกล้องสั่นๆแล้ว กล้องมันสั่นๆอย่าเพิ่งโกรธกันนะครับ คือมันหนาว คือตัวเราตากน้ำตัวเราแช่น้ำมาทั้งวันแล้วก็มาโดนฝน นี่เลย ประสานฝ่ายปกครอง พิกัดอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
กำลังพลประจำเข้าไปประสานงาน อย่างที่ทีมกำลังพลโดยถูกต้อง เข้า เกษมตอนนี้เรือพร้อมคนพร้อมแต่ต้องการนำทางเข้าไปที่สี่นี้ฝนตกหนักแล้วเสีย
ตอนนี้ฝนตกหนักนะครับเรือพร้อมคนพร้อม แต่ว่าต้องการคนนำทาง คือเราไม่ใช่ กู้ภัยในพื้นที่ เนี่ยนะครับ ตอนนี้เราเอาเรือมารอไว้แล้ว เรือเรารอรับภารกิจ ตอนแรกว่าจะได้พัก เดี๋ยวไปช่วยคนก่อนค่อยพักแล้วกัน พี่หลังครับภารกิจ น้ำล้อมประชาชนอยู่พี่
ครับผม
เขาร้องขอทีมเราไปช่วยประชาชนตอนนี้ ติดอยู่ในน้ำ ติดอยู่ในรถ น้ำมันล้อมเอาไว้ คือฝนลงมาเติมนะฮะแล้ว ผมไม่รู้ว่ากระจุดนั้นกระแสน้ำเป็นยังไง น้ำมันเชี่ยว โอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวขอเช็ดนั่งเดี๋ยว โอ้ย คือตอนนี้ ทีมกำลังรับข้อมูล จากเจ้าที่ฝ่ายปกครองนะครับเพราะว่า มีประชาชนแจ้งเข้ามาขอความช่วยเหลือคือ เป็นคนมาจากต่างจังหวัดนะฮะ แล้ว เขาขับรถไปอีท่าไหนไม่รู้แหละ เขาถอยไม่ได้เดินหน้าไม่ได้น้ำมันล้อมเขาอยู่จุดไหนไม่รู้นะครับกำลังประสานข้อมูลกัน เดี๋ยวเราจะเข้าไปช่วยเขานะฮะ
เดี๋ยว
ตอนนี้รถไหลน่านมาวอ
สามารถเดี๋ยวนะ ทุกที่ไหนได้ อ่านมาคิดเดี๋ยวคุณสามารถอ่าน บ้านของมันเถอะ ของ
เดี๋ยวรอข้อมูลอีกนิดนึง เอาข้อมูลชัวร์ๆว่าอยู่จุดไหนกันแน่ ตอนนี้คนพร้อมแล้ว เรือก็พร้อม ผมขออนุญาตลงไลฟ์แป๊บหนึ่ง ถ้าเดินทางเข้าไปถึง จุดที่ ชาวบ้านต้องการความช่วยเหลือเดี๋ยวผมจะขึ้นมาไลฟ์ให้อีกรอบหนึ่งผมขออนุญาต จัดการตัวเองสักครู่เดียว นะฮะเดี๋ยวผมขึ้นมาไลฟ์ให้ใหม่นะ ฝนตกหนักมากตอนนี้ ตอนแรก คิดว่าจะไม่หนักตอนนี้ฝนตกหนักมากนะครับเดี๋ยว ภารกิจตอนนี้ก็คือว่า เรา จะต้องไปช่วยประชาชนที่ติดอยู่ในรถนะครับเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยขับรถไป ตอนนี้อยู่ตรงไหนไม่รู้ แต่เป็นพื้นที่ของอำเภอเวียงสา ตำบลอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ น้ำมันล้อมรถเขาไว้อยู่เขาออกไม่ได้ เดี๋ยว ขึ้นมาไลฟ์ให้ใหม่นะครับให้ดูสภาพหน้างานแล้วฝนตกหนักขนาดนี้ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวขึ้นมาไลฟ์ให้ใหม่ผมขออนุญาตจัดการตัวเองแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวกลับขึ้นมาไลฟ์ให้ใหม่ครับ